ไปชมพ่อเอกไปค่ะ อ๋อกำลังทานไปชมพ่อเอกไปค่ะก๋วยจั๊บค่ะ โอ้น่ากินนะคะ โอ้ไม่ได้กินนานแล้วหลายปีแล้วก๋วยจั๊บน่ะ หลายปีแล้วค่ะไม่ได้กิน เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหนอะค่ะเนี่ยส่วนเนี่ยเห็นไหมมาอยู่กับพ่อเอกปี แล้ว ปีแล้วอ่ะปีหน่อยๆแต่ที่มาขายของน่าจะปีหนึ่งแล้ว แล้วไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ จะไปบ้านกลับบ้านก็ค่ำมืดแล้ว เช้าก็มาแต่เช้า ส่วนมากจะอยู่กับพ่อเอกเป็นส่วนมาก <laughs> เวลาส่วนมากจะได้อยู่กับพ่อเอก ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ ออกไปกินอะไรสักเท่าไหร่ มีอะไรก็กินกินไปอะค่ะ ก็อย่างเมื่อวานก็ยังซดมาม่าไปเลยเห็นไหม ไม่ค่อยได้ไขว่คว้าสักเท่าไหร่อะค่ะ กินแบบว่าอิ่มแล้วก็แล้วไป เดี๋ยวเอาฝากค่ะ จากราชมงคล ธัญบุรีคลองหกเดี๋ยวเอาไปฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อเอกก็เนี่ยพ่อเอกก็ทานอาหารเช้าของพ่อเอกแบบ มัวมันมากเลย <laughs> วันนี้อีมาได้กินของแปลกไงมะละกอ มะม่วงสุก จริงๆอ่ะมะม่วงสุกจะดีกว่ามะม่วงดิบ มะม่วงดิบดูเหมือนพ่อจะไม่ค่อยกิน มันเปรี้ยวหรือเปล่าหรือไง แต่มะม่วงสุกเนี่ยกิน กินหายกินหายเลยว่าจะเอาเม็ดสักหน่อยพ่อกินเม็ดมดไม่เหลือ เอาเม็ดไปเพาะไว้ มะม่วงแก้วใช่ไหมไอ้อีเมื่อกี้มะม่วงแก้วใช่ไหมคะ นั่นเนี่ยของอร่อยด้วยมะม่วงแก้ว เวลาตูดซอดเขาเรียกมะม่วงตูดทะลุ มันจะเหลืองแบบเหลืองข้างในออกมาข้างนอกนะมะม่วงแก้วอะ มันจะสุกข้างในออกมาข้างนอก ข้างนอกจะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ แต่ว่าข้างในอ่ะจะสุกแล้ว ตรงแกนอ่ะ สุกแกนออกมาเลย ตอนเด็กๆชอบไปแอบขึ้นของบ้านป้า ไปขโมยกินมะม่วงเขา อยู่บนต้นนั่นแหละ แอบแอบไปก่อน เวลาเขาเดินผ่านเราก็จะนิ่งๆไว้อยู่บนต้น กัดตูดก่อนเลย ลูกไหนเหลืองๆก็คว้ามันเนี่ย เพราะมันจะไม่ค่อยช้ำนะคะมะม่วงแก้ว เพราะว่ามันสุกจากข้างในออกมา ข้างนอกมันจะยังแข็งอยู่ มันจะนิ่มจากข้างใน มันจะอร่อย เวลากินหมึกเหลืองๆนี่ เดี๋ยวพ่ออึออกมานี่ เอาเม็ดไปเพาะ <laughs> มะยงชิดเยอะ มะยงชิดเยอะมาก ไม่รู้อึพ่อไปไว้ตรงไหนหมดนะ อ้าวถ้าได้เกิดถ้ามัน เกิดแบบว่ามันงอกขึ้นมานี่โอ้โหเป็นสิริมงคลยิ่งกว่าอะไรอีกนะเนี่ยพ่อกินเข้าไปเข้าไปในธาตุเข้าไปในตัวแล้วออกมาเอาไปเพาะนะถ้ามันขึ้นมานะโหยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะจะบอกให้นะ
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
แม่ก้อยจากชะอมไปบ้านนากลับไปตลาดแก่งคอยที่ไหนใกล้กว่าคะ
ขอเสียง เก่งมาก แต่ยกไม่ไหว
อ่า ไปบ้านนาหนูว่าไปแก่งคอยใกล้กว่านะจากตรงนี้นะ
ไหวอ่ะ
<laughs> โยนถ้าไกลได้แค่นั้น หนูว่าจากศูนย์เนี่ยไปแก่งคอยใกล้กว่า แต่บ้านนาก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ พี่แป้งทำไมจ๊ะ พี่นัชชาสวัสดีจ้า หัวใจพลังบวก3ดวงขอบคุณค่ะ นี่ดูพระเอกเพลินๆกันไปเลยนะคะ หนูดูหนูก็ยังเพลินถ้าไม่มีไม่รู้จะคุยอะไรนะหนูนั่งหลับแน่นอนเลย เมื่อวานนี้พูดจน เหนื่อยตาลายเลยไปกินพอซดมาม่าหมด หลับจ้าไม่มีแรงแล้ว หลับต่อ ตื่นหลับไปชั่วโมงหนึ่งตื่นขึ้นมา ซาวหาโทรศัพท์ต่อแม่วิขอบคุณค่ะหัวใจพลังบวกจ้า ถ้าเอาไว้ ถามเอาไว้ก่อนค่ะแม่ก้อยอ๋อจ้า
โอ้ยมันเคยไปแล้ว เห็นปุ๊ดเข้ามาป้าก็เตรียมเลยนะปลาในปากไว้ได้เป็นชั่วโมง
เนี่ยโอ้โห พระเอกกินแบบกรอบๆมันก็
หิว
ดูแล้วมันน่าอร่อยอ่ะพระเอกกินอะไรก็น่าอร่อยไปหมดเลยอะ เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
กองอยู่นี่
มีเสียงด้วยอ่ะ
ในปากก็ยังจะกินอยู่ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนลูกสวัสดี